สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง Lady กันนี้อีกแล้วนะคะ แต่ว่าพี่เนี่ยจะขึ้นไฮไลท์เองนะคะ อย่างที่เห็นนะคะ คลิปนี้มันปังจริงๆนะคะ โอ้โห กรุบกรุบค่ะ กรุบกรุบนะคะ พี่แนะนำว่าให้ดูให้จบนะคะ มีทั้งสาระและไร้สาระนะคะน้องๆ คลิปนี้มันปังยังไงไปดูกันเลยค่ะ โอ้ลืม ใครยังไม่กด subscribe ช่อง Lady กันนี้นะคะ ก็ไปกดด้วยนะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เวลาคลิปมาแล้วเนี่ย จะได้เห็นก่อนใครเลยนะจ๊ะ อย่าลืมกดนะ
She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features.
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง Lady Gunny อีกแล้วนะคะ ก็คือเห็นแบบใส่ชุดอย่างนี้ก็นึกว่าจะไปมหาลัยใช่ไหม ไม่ใช่จ้า คือวันนี้นะพี่จะพาน้องๆนะคะ ไปงาน DekDFair กันนะคะ ก็คือพี่เนี่ยได้เชิญไปเป็น พี่ที่ปรึกษาให้กับน้องๆนะคะ ก็คือเราเนี่ยจะนั่งแล้วก็มีน้องๆเข้ามาปรึกษานะคะ แล้วก็ข้อมูลก็ไม่รู้จะพูดถูกไหมนะคะ ส่วนใครที่ตามมาจากงานนี้นะคะ ก็เม้นใต้คลิปได้นะว่าแบบหนูไปงานนี้นะคะพี่การหนูเจองานนี้อะไรเงี้ยได้เลย ก็ที่ตัดสินใจมาเปิดคลิปในห้องนะคะ เพราะไม่รู้ว่าหน้างานจะคนเยอะแค่ไหนเนาะ เพราะว่าแบบที่ดูก็คือ มีแบบดาราอะไรด้วย แล้วก็น้องๆลงทะเบียนเยอะมากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญงานนี้นะคะ ให้เกียรติบัตรด้วยนะจ๊ะ น้องๆคนไหนที่ดูแล้วรู้สึกว่าเอ้ยปีหน้าอยากมาอะไรเงี้ยก็ได้นะมันจัดทุกปีนะคะ จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยค่ะ
2 hours later.
มาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้างานนะคะ งานจัดที่ Union Hall นะคะ ชั้น 6 นะคะ คนเยอะมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภายในงานนะคะ ตอนนี้ก็คือทุกคนเริ่มเข้ากันมาแล้วนะคะ น้องๆเริ่มจะทยอยเข้ากันมาแล้วนะจ๊ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันในงานแล้วนะคะ
It's the dream.
เพื่อนตอบ LADYGUNNY นะคะออกบูธด้วยใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับพี่พีครับ
พีพีมาจากมหาลัย
มาจากศิลปากรครับอักษรศาสตร์
ฝากไอจีได้ค่ะ
เอาฝ่ายจีได้ขึ้นด้านล่าง
บูธจะมีอะไรบ้างคะ
บูธวันนี้ใช่ไหมครับก็คือ TCAS Fair เรื่องเด็กดี TCAS Fair เนาะก็คือของเราเนี่ยก็จะเป็นอักษรศาสตร์มาเปิดบูธก็จะเป็นแนะนำเกี่ยวกับภาควิชาต่างๆก็มีสองภาควิชาแล้วก็เป็นแนะนำการสอบเข้า TCAS ของปีนี้
อ๋อค่ะน่าสนใจมากปีหน้าก็มีอีกนะ
ปีหน้าก็มีอีกใช่ก็มาได้
ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่อักษรศาสตร์เราก็มาทุกปีอยู่แล้วปีที่แล้วก็ไปที่ไบเทคบางนามา
อย่าลืมโปรโมทนะคะช่องเพื่อนนะคะ
ช่องเพื่อน LADYGUNNY ฝากติดตามด้วย
ค่ะบ๊ายบายเลยบ๊ายบายจะกลับแล้วเมื่อกี้ต้องพูด
โอเคบ๊ายบาย
ครูคณิตมศวครับ
โปรโมทอันนี้เพื่อนมีช่องแล้วก็มีเพจติวคณิตด้วยค่ะ
ครับ ฝากเพจคณิตทางด่วนด้วยนะครับ
เออเข้าไปกดไลค์ด้วย
ใช่ค่ะคนกดไลค์เยอะมากนะคะเรียนกับพี่ภูใช่ไหมคะ
ครับผม ใช่ครับ
ค่ะเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เอาไว้นะคะของพี่ภู
แล้วก็ต้องเข้าไปกดไลค์กดแชร์ที่พูด
ใช่
แปะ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 ไว้
ค่ะ
มาค่ะท่านผู้ชมเรามาทัวร์งานกันดีกว่านะคะ งาน DekDFair ก็มีของเยอะมากนะคะ ตามที่เห็นด้านขวานี้ก็คือขายปากกาสีค่ะ เยอะมากเลยนะคะ เดินต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรีวิวนะคะ เป็นบูธแนะนำคณะต่างๆนะคะ มาอันแรกก็คือของมท.กันเลยทีเดียว ต่อไปนะคะอันนี้มจพ.นะคะ ด้านซ้ายก็จะเป็นที่พี่นั่งนั่นเองนะคะ เป็นการปรึกษารุ่นพี่ ตรงนั้นคืออะไรพยาบาลและเด็กหัวการค้านะคะ ก็คือหอการค้านั่นเอง ด้านซ้ายนะคะ เราจะเห็น N Concept ค่ะ ต่อไปนะคะ หันกลับมาก็เป็นเด็กหัวการค้านะคะ ก็คือเวทีเขาอลังการมากแม่นะคะ ต่อไปนะคะเป็นของกินนะคะ ชามะนาวนะคะ ไว้กินให้ชื่นคอหลังจากที่ให้คำปรึกษานะคะ นั่นขนมจีบนะคะอ่ะต่อไปนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่ามันอะไรกันต่อเนี่ย วิทยาลัยเซนหลุยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตอนเริ่มนะคะ แต่ตอนหลังก็คือคนจุกมากนะคะน้อง ต่อไปนะคะ เรายังมีนะคะ ข้อสอบนะคะ แบบว่าเป็นแจกเป็นแนวข้อสอบนะคะ แล้วก็เป็นการแจกเป้าคะแนนในการจัดอันดับต่างๆนะคะ น้องคนไหนที่ยังสับสนมึนงงก็สามารถมาที่บูธตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็จะมีแนวทางให้น้องๆกันเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาดูบูธให้คำปรึกษาคณะอื่นๆนะคะ โอ้ทางซ้ายนะคะ สถาบันการบินพลเรือนนะคะ น้องๆนะคะ พี่เขาบอกตรงนี้เลยว่าดูให้จบนะคะ ดูให้จบค่ะ เอาตากล้องนะคะ ขนมจีบนะคะ ปังมากค่ะ
อันนี้คือโฟกัสแล้วยังอ่ะ อันนี้คือโฟกัสแล้วปะเฮ้ยโฟกัสแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้จะมาถามนะคะครูคณิตใช้มีสอบรอบไหนบ้างคะ
ก็มีรอบสองสามสี่
อ๋อ
เผลอๆก็อาจจะมีรอบห้าด้วยถ้าสมมติว่ามีคนตกหล่น
อ๋อคะแนนเท่าไหร่
คะแนนเท่าไหร่วะ
คะแนนขั้นต่ำของ PAT 1ก็คือ108ป่ะ108หรือ106วะ
108หรือ105 105 ประมาณนั้นแต่ว่า
105 เออ 105 ใช่
ปีที่แล้วเขาปรับเหลือ90ไหมจำไม่ผิด
105
สอบอะไรบ้างใช้อะไรบ้างคะแนน
ถ้าสมมติว่ารอบ
ใช้ PAT 1
สามเนาะ
แน่นอนเลย แล้วก็โอเน็ต
PAT หนึ่ง
แล้วก็
GAT ด้วยปะ
GAT ด้วย
GAT ด้วยประมาณสามตัวนี้ สอบถามได้ที่ Facebook ครูคณิต
คณิตทางด่วนนะครับ
Twitter ครูคณิต
ฮัลโหลครูจุฬา say hi หน่อย
Say hi Say hi หน่อย
โปรโมทหน่อยค่ะ
โปรโมทคณะหน่อย
ครับ มาได้นะครับครุศาสตร์จุฬาครับ
ครุศาสตร์จุฬาเอกอะไรอ่ะ
ครับ การศึกษานอกระบบโรงเรียนผู้ภาษาไทย
โอ้ย
อ่ามี
เอกการศึกษาตลอดชีวิตเอกเดียวกัน
ก็ครูชอบ
สวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่นะคะกับ ครูจุฬาใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะวันนี้เราจะมาโปรโมทคณะนะคะนอกสถานที่ชื่อพี่อะไรคะ
ชื่อพี่แสนครับ
ค่ะพี่แสนอยู่ปีไหนคะ
อยู่ปีสี่แล้ว แก่แล้ว
อยู่เอกอะไร
เอกการศึกษานอกระบบโรงเรียนคู่ภาษาไทยครับ
อ๋อ เรียนต้องเข้ารอบไหนอะไรยังไงบ้าง
พี่เข้ามารอบสาม
ใช้คะแนนอะไรบ้างคะ
ใช้คะแนนก็มี GAT มี PAT 5แล้วก็ ภาษาอังกฤษก็วิชาสามัญแล้วก็พี่เลือกใช้คณิตศาสตร์หนึ่ง แต่พี่เออย่างพี่เอเนี่ยเลือกใช้ สังคมศึกษาเข้ามาด้วยก็ได้
อ่าค่ะพี่เอ
สำหรับสาขานอกระบบนะ
ค่ะตอนเรียนกี่ปีอะปัจจุบัน
เรียน5 ปี
เหลือสี่ไหม
ใช่แต่ปัจจุบันตอนนี้เหลือ4 ปีแล้วเป็นเอกเดี่ยวด้วย
ใช่เรียนหนักไหมคะ
แล้วแต่วิชาดีกว่าแล้วแต่วิชาส่วนใหญ่วิชาคณะจะหนักอาจารย์จุกจิกจู้จี้นิดนึง
อ๋อ <laughs> อันนี้เผยแพร่ด้วย
แล้วแต่คนแล้วแต่คนแล้วแต่คน
ค่ะ แล้วถ้าแบบรู้ไหมว่าถ้าแบบสมมุติเรียนเอกเดี่ยวเหมือนน้องๆก็เรียนเอกเดี่ยวอย่างเงี้ยเออรับเยอะไหม
รับเยอะไหมก็สาขาละประมาณ30 คน
อ๋อสาขาละประมาณ30แล้วของน้องเขาต้องสอบอะไรบ้าง
ก็เหมือนกันยังถ้านอกระบบยังใช้เกณฑ์เดิมอยู่ตามนั้นเลย
อ๋อ แล้วนอกระบบอย่างเงี้ย นอกระบบอย่างเงี้ย จะเป็นครูอะไรอะคะถ้าแบบไม่ได้เรียนเอก
ก็นอกระบบมันเป็นการศึกษาเกี่ยวกับสิ่งที่มันไม่ได้อยู่ในระบบตั้งแต่ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานเลยก็คือเด็กที่หลุดจากนอกระบบเราก็จะมารับดูแลที่เรารู้จักกันในชื่อศูนย์กศน
อ๋อกศนเออใช่ใช่ใช่
ใช่รวมไปถึงการศึกษานอกระบบเนี่ยมันไปถึงระดับผู้ใหญ่ด้วยเป็นการศึกษาผู้ใหญ่
เหมือน ถ้าเทียบกับมศวคือการศึกษาตลอดชีวิต
ใช
แต่ว่าถ้าเป็นจุฬาก็จะเป็นการศึกษานอกระบบ
่ อืมแต่เรียนเหมือนกันแหละเนื้อหาเดียวกันจบไปก็ทำงานเหมือนกัน
ค่ะ <laughs> เอาเร็วฝากเพจหน่อย
ฝากเพจอะไร
เพจคณะไง
เพจคณะเหรอเพจคณะเราเพจอะไรวะ ไม่รู้ ฝากเพจนี้ดีกว่าเพจข้าอยากเป็นครูครุศาสตร์จุฬานะครับ
เอ้ยโปรโมทค่ายได้นะคะเนี่ยพี่ค่ายเลยนี่พี่ค่ายโปรโมทค่าย
ครับแต่ปีนี้ก็ปิดรับสมัครไปแล้ว
อ๋อรับสมัคร
ประกาศรับสมัครไปแล้วปีหน้าสนใจก็เปิดรับสมัครอยู่ครับช่วงเดือนสิงหากันยายนติดตามได้
เดี๋ยวทิ้งเพจค่ายไว้ให้นะคะใครสนใจก็
อย่างนี้เลย
เออ <laughs> นี่ก็ต้องไปแปะอีก
<laughs> ต้องไปแปะอีก
โอเคฝากน้องๆด้วยนะคะบ๊ายบายัเดี๋ยวทิ้งเอาของพี่น่าจะทิ้งหลายรอบแล้วบ๊ายบาย
คร บ ทิ้งหลายรอบแล้วบ๊ายบาย
วิศวะอะไร
ไอทีเฉย
อ๋อจริงเหรอไอทีเฉยๆเหรอมหาลัยอะไรอะ
ลาดกระบัง
ลาดกระบังนะคะ
ฝาก subscribe ช่อง Ladygunny ใช่ไหม
ค่ะบ๊ายบายเลยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ตรงนี้กด subscribe อันนี้ครูสังคมเราเคยทำคลิปไปแล้วนะคะพี่เบน
ค่ะนี่คือเรานะคะเตรียมนี่เพื่อนๆนะคะคุณครูกำลัง
เพื่อนๆที่ยังไม่ทำการบ้าน
อันนี้คือ iPad ของดิฉัน
เนี่ยเขาไปเอาหมอเกต
อันนี้เราก็จะมี connection นะคะสำหรับน้องๆที่มาสอบถาม อันนี้ก็เป็นระเบียบ
ครูศาสตร์ศึกษาศาสตร์ไหมครับ
แต่นี้พวกแกเอาไปให้น้องดูได้นะนี่เหมือนกัน ของไม่มีปั๊ม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะว่าไงคะมีอะไรจะปรึกษาไหมคะ
วันนี้พี่กันมาทำอะไรคะ
มาให้คำปรึกษากับน้องๆพี่ทำการบ้านมานี่เลยซึ่งเพื่อนๆไม่ได้ทำการบ้าน นี่นะคะพี่ก็อันนี้จะเป็นหน้าหลักที่น้องๆทุกคนจะได้เห็นค่ะ
อ๋อว่าสั้นนะคะ
ในการโปรโมทนะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะคะ
อ๋อค่ะ
ข้อมูล TCAS นะคะ
อืม
นี่ค่ะของมศวนะคะก็มีอัปเดตแล้วก็อันนี้จะเป็นข้อมูลของ XEN ค่ะ
อันนี้จะทำคลิปใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เร็วๆเดี๋ยวออกช่องเร็วๆค่ะ อันนี้น้องๆมาจากโรงเรียนอะไร วิบูลย์
มหาลพบุรี
อันนี้น้องอยากเข้าอะไร
น้องอันนี้น้องเขามาทำน้องอยากเข้าอะไรน้องเข้าศึกษาดิ
อ๋อถ้าน้องสนใจครูสังคมมศวสามารถมาเป็นครอบครัวเดียวกับพี่ได้นะคะครูสังคม
มีการโปรโมทรุนแรงมาก
หรือว่าน้องก็ไปดูรีวิวในของพี่นะคะ subscribe ยังคะ ดีมาก
อันนี้อยู่มอะไรกันอะ
ให้ครบ
หกแล้ว
6 ม .6 แล้วบ๊ายบายกล้องหน่อย
ถูก ถ้ามหกผ่านนี่คือจบ
เดี๋ยวพี่ลงนะเผื่อไป
ครูศาสตร์ศึกษาศาสตร์ไหมครับ
up story ได้นะ
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ การให้คำปรึกษาน้องๆที่มาที่บูธนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นบูธอื่นๆนะคะ อันนี้เป็นของสัตวแพทย์นะคะ แล้วก็คณะพยาบาลนั่นเองนะคะ น้องๆสามารถมาปรึกษาได้นะคะ มีหลายคณะกันเลยทีเดียวนะคะ ต่อไปเราก็จะไปเดินในงานกันเลยนะคะ อันนี้นะคะเจเลดี้นะคะ ก็แอบมาส่องนะคะ คณะของเพื่อนนะคะพี่พีพีนะคะ ศิลปากรเอกอิงนะคะ แต่ที่จริงแล้วนะคะ พี่ก็แอบไปเดินดูดารานะคะ <laughs> ก็คือมีความอู้งานนะคะพี่พีพีเนี่ยตั้งใจให้ความรู้น้องๆมากเลยนะคะ เพื่อนเดินผ่านก็ไม่สนใจนะคะ ข้างๆก็เป็นsomething นะคะ ดูไม่ทัน ต่อไปนะคะเป็นคณะนะคะของเศรษฐศาสตร์นะคะ และนะคะถัดไปนะคะก็เป็นหนุ่มหล่อสองท่านนะคะ แจกใบปลิวนะคะ ต่อไปก็จะเป็นบูธของคณะอักษรโอ้แล้วนี่นะคะ ดาราสุดปังนะคะ พี่เอเอกับพี่ตี๋มายนะคะ และที่สำคัญนะคะ งานนี้นอกจากมีหนุ่มหล่อและซาร่าแล้วนะคะ เวทีของธุรกิจบัณฑิตนะคะ เขายังมี การแจก iPad นะคะ ให้กับน้องๆผู้โชคดีในงานนะคะ ที่มาเข้าชมกันอีกด้วยนะคะ และต่อไปนะคะเราก็จะได้พบกับผู้โชคดีนะคะ เป็นน้องสาวนะคะ สุดน่ารักสุดปังผู้โชคดีคนนี้นะคะ แม่นะคะทำบุญด้วยอะไรคะได้ iPad กลับบ้านไปด้วยนะคะ แล้วก็ได้ถ่ายรูปนะคะ มีพี่พิกเล็ตด้วยนะคะ โอ้โห สวยมากเลยค่ะ ทุกคนก็คืออิจฉานะคะ ต้องมานะคะ ปีหน้านะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เวลากินข้าวนะคะ นี่ค่ะ เหมือนเดิม Zero K แถวนะ ต้องเข้าแล้ว น้องๆเยอะมากนะคะ อันนี้คือขนม เหนื่อยมาก ให้ความรู้น้องๆ นี่ หิว ไปกินแล้ว คณะวิทยาการจัดการค่ะ อันนี้ชื่อพี่อะไรคะ
พี่โคนันครับ
ถามมาจากมหาลัยอะไร
มาจากมหาลัยสจลนะครับ หรือว่าพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับ
คณะอะไรคะ
คณะไอทีครับ คณะไอทีเนี่ยจะเป็นคณะที่เน้นการปฏิบัติมากกว่า ก็คือเปิดมาปุ๊บเรียนโค้ดเลย เราจะเขียนโค้ดตั้งแต่ภาษา C Java Python อะไรพวกนี้หลักๆ ส่วนเขาเรียกว่าไงอ่ะคือก็จะมีแยกสามสายระหว่างเป็นวิศวะซอฟต์แวร์หรือว่าเป็นคณะของทางเอกของมัลติมีเดีย แล้วก็ของ network ก็แยกสาขาไป ซึ่งถ้าหากเราสนใจทางด้านแบบเขียนโค้ดจ๋าๆนะเราก็ไปทางซอฟต์แวร์ ส่วนถ้าหากเราแบบชอบการออกแบบเกม การทำ ROV อย่างเงี้ยที่เราเล่นทุกวัน ก็จะไปทางแบบแนวมัลติมีเดีย หรือว่าพวก True ต่างๆที่อินเทอร์เน็ตนะครับ
ฝากเพจคณะ
เอาเพจคณะก็ได้แปะไว้ข้างล่างก็
เดี๋ยวแปะไว้
KMITL นะครับฝากเพจ ITKMITL นะครับ
ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็จบงานไปแล้วนะคะน้องๆ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะคะ ช่อง Ladygunny ด้วย วันนี้ก็คือเหนื่อยมาก โอเค จบคลิปเลยนะ จบคลิปเลยทำขยักหน้า <laughs> โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย
ก็ ฝากติดตามช่อง Ladygunny ด้วยนะครับ ก็ช่วงนี้อาจจะมีคอนเทนต์มาให้ติดตามเยอะๆนะครับ ก็ติดตามด้วยนะ
ค่ะ